เนี่ย
โอ้ย
ได้อะไรในเรื่อง
โอ้ยอ่ะคุณวันพุธดื้อไหมอ่ะ
ไม่
โอ้ยแล้ว
หนูจะพาแม่มาเลย
โอ้ยตอนนี้แม่ไม่อยู่เล่นไอเนียนเลยเนี่ยเล่นไอยำเลยเนี่ยพี่โยโจวี่บาซูก็รอจังหวะมานานแล้วช่วงแม่ไม่อยู่นี่แหละ อ่า เล่นวันพุธให้เนียนเลย
ออกไปเลย
อ่ะ
ออกไปเลย
ไปไหน
ไปคนเดียวเลย
โอ้ยจริงเหรอครับนักเลงเนาะ นักเลงเนาะกลับจากเรียนนักเลงเนาะ อืม เดี๋ยวพี่จุ้ยบาซูพาร้องเพลงไปไหมอ่ะ อะ ไปไหม ไปไหมอ่ะ ร้องเป็นเหรอร้องเป็นเหรอร้องเพลงเป็นเหรอ อะ
ไม่
ไม่เป็นเอาแล้วไปทำไมอ่ะพี่ยุ้ยบาชูบอกว่าเกะกะเปล่าเปล่า
ได้นำโซ่มาล่ามที่ขาของหงส์เอาไว้
อืม
เพราะเกรงว่าหงส์ตนนี้จะหนีออกไปทำร้ายใคร บางตำนานก็เล่าว่า และปัจจุบัน หลวงพ่อก็ได้นำโซ่ที่ล่ามขาหงส์เอาไว้แล้ว ชาวบ้านที่สัญจรไปมา
อันนี้คุณอันพุธเหรอครับ อันนี้คุณอันพุธเหรอครับ คุณอันพุธ
ยังเชื่อกันว่า
แล้วหนูจะเดิน อาลาดินอะ
อื
แล้วก็มันเดินบุ้มเลย
ม อืมบุ้มเลย
เสียงดังมากเลยนะ
เสียงดังมากเลยนะโอ้ย ไปร้องเพลงกับพี่จุ้ยบาซูม
นู่นไงเห็นไหมมันเดิน
มันเดินด้วย อืม ไปร้องเพลงกับพี่จุ้ยบาซูไหมวันที่17อ่ะ
ไม่
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ไม่ใช่บ้าน
อยู่บ้านนะเออดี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 
หนูอยากไปแล้ว
อืม
หนูอยากไปแล้ว
ยายกินเลยเปลืองเปล่า
เห็นไหม สวัสดีครับผมบอล
ครับ
เออ
ๆเรื่องเปล่าๆวันพุธไปกับแม่ไหมหรือจะไปกับพี่จุ้ยบาซู
ไป
ฮะ หนูแม่มาแล้วไปกับแม่ดีกว่ามั้งรำคาญรำคาญจะอยู่ด้วยกันเนี่ยจริง
ไม่อย่าหนูตบไป
ๆอืม
หนูตบเลย
ไอ้เตยไอ้หนูตบเลยนักเลงน้องตั้งแต่โรงเรียนนี่นะ โอ้ยแต่ละคนนี่นะโอ้ยเลี้ยงลูก ลูกงูเหลือมจระเข้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้โอ้ย อ่ะไปกับพี่บาทูดีกว่ามั้งอ่ะพี่
ไม่
ไม่เอาโอ้ย
เราต้องให้หัวโลกเลย
อืม นี่คุณวันพุธเหรอครับ อันนี้คุณวันพุธเหรอครับ คุณวันพุธ คุณวันพุธไม่สนใจเลยเว้ยเฮ้ย คุณวันพุธทำอะไรครับ
ไม่ ของหนูดีกว่า
อืมอืม
ที่ต้องทนต่อเมฆ
อืม
อากาศที่หนาวเย็น
อืม
ป่าฝนเปลี่ยนไปตลอดเวลา และอีครีบต้องย้ายถิ่นเพื่อหาอาหาร โดยเฉพาะใบไม้และต้นอ่อน
คุณวันพุธครับ เอ้แม่ไปไหนวะ แม่ไปวันพุธไปไหนวะเนี่ย
มันอาศัยอยู่ทั้งในป่าทึบและทะเลสาบ
หืม
ซึ่งมันกินสัตว์เล็ก
ไปไหนนั่น
ขึ้นบ้าน
อย่างเช่นกิ้งก่า
ฮะ
ขึ้นบ้าน
เอาแล้วแม่อ่ะ
ยังไม่มา
ไปแล้ว อันนี้คุณวันพุธเหรอครับ คุณวันพุธ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยโซนเหมือนหมาเน่าเลยนะ โอ้ย
ไปไหนก็ไป
โอ้ยใครไปคะโอ้ยใจร้าย คุณวันพุธใจร้ายทันทีพอมีแม่มาอยู่เคียงข้างนี่เริ่มจะ ใจร้ายแล้วนะโอ้ย หมาเน่าดีๆนี่เองโอ้ยคุณวันพุธนี่หมาเน่าดีๆนี่เอง